และถ้าค่ะเพื่อนๆนี่ขนาดฝนไม่ตกนะคะน้ำในแม่น้ำญี่ปุ่นนี่ก็ไหลแรงมาเลยค่ะและเรือแต่ละลำนี่ก็แล่นเร็วมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าไทยมานั่งเรือพาไปชมซากุระ ตอนนี้รอเรืออยู่ค่ะ มากับเพื่อนๆฝั่งนู้นน้องสาวนั่ง ในขณะที่เรานั่งรอเรือนี่เราใส่ชุดกัปตันเรือถ่ายรูปได้นะคะเพื่อนๆเขาไม่ว่าค่ะ วันนี้ป้าไทยก็จะนั่งเรือที่ท่าเรือฮิโนเดะค่ะ ไปลงที่อาซากุสะนะคะเพื่อนๆเป็นการนั่งเรือโดยสารครั้งแรกของป้าไทยเลยนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ญี่ปุ่นนะคะ มาชมซากุระค่ะ ตอนนี้ซากุระก็กำลังบานที่ป้าไทยมานี่ก็วันที่ 6 เดือนเมษาค่ะ กำลังสวยมานี่มากับเพื่อนๆหลายคนพร้อมน้องสาวด้วยค่ะ ป้าไทยมีความรู้สึกว่าน้ำในแม่น้ำเนี่ยไหลเร็วและไหลเชี่ยวค่ะ เรือที่ป้าไทยนั่งและเรือลำอื่นที่ผ่านมาก็มีความรู้สึกว่าไปเร็วมากเลยค่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าน้ำไหลเชี่ยวด้วยนะคะ ไม่เหมือนกับแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเราที่เรือไปช้าๆนะคะ แต่สองฝั่งทางนี่จะสวยมาเลยเรือนี่ก็จะเป็นเรือที่เขาล่องเรือแบบทานอาหารด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่วงที่ป้าไทยไปนี่เป็นวันที่ 6 เมษาค่ะ ดอกไม้ดอกซากุระกำลังบานเต็มที่เลยค่ะสองฝั่งแม่น้ำนี่ก็สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆตลอดทางก็จะมีคนเดินแล้วก็คนบนเรือก็จะชอบบายบายกับคนที่เดินอยู่ข้างล่างค่ะ ปีนี้อากาศก็อุ่นเร็วนะคะ ซากุระก็จะบานไล่ๆตามๆกันมาเลยค่ะ แต่ละทีค่ะ ลำนี้ก็แล่นเร็วมากเลยค่ะป้าไทยไล่ตามท้ายไม่ทันเลยค่ะ น้ำไหลแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ถ้าลูกยังเล็กอยู่ป้าไทยไม่กล้าเอาลูกมานั่งด้วยนะคะ มีความรู้สึกว่ากลัวเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านในเรือนะคะเพื่อนๆก็มีที่นั่งค่ะ แต่ว่าคนก็ชอบมายืนแลวิวข้างนอกค่ะ แม่น้ำนี่ก็ชื่อแม่น้ำซูมิดะค่ะตรงนี้สะพานนี้ก็มีรถไฟวิ่งผ่านพอดีเลยค่ะโชคดีวันนี้ได้แลรถไฟด้วยค่ะ ที่เห็นสูงๆนะก็จะเป็นโตเกียวสกายทรีนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นกเยอะมากๆเลยค่ะ เข้ามาให้อาหารกันค่ะ ลำนู้นก็มาอย่างเร็วน่านั่งมาเลยค่ะเพื่อนๆ ที่ป้าทัยนั่งนี่ก็จะเป็นเรือโดยสารนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าเรือนั่งไปทานข้าวนะคะ เนี่ยค่ะในเรือมีที่นั่งแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็สนุกมาอีกวันนึงค่ะป้าทัยก็ต้องขอบคุณเพื่อนที่เขาพามาด้วยค่ะ และขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะวันนี้ป้าทัยก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ป้าทัยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ